อ่ะ พี่น้องผมสิมาสาธิตเฮ็ดหยังก่อน้องสามปอเฮา
ซูชิจ้ะ ซูชิ
ซูชิใสแบบใด
หยิบเนื้อขึ้นมา
ใส ใส หยิบเนื้อ หยิบเนื้อ อันนี้น้องปอย
อันนี้
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เอาขึ้น เป็นจังซี่ อย่าฟ้าวแม่นเหรอ อ่ะ เออ ฟังทางนั้นเฮ็ดก่อน เฮ็ดอีหยังจังใดนี่ ซูชิซี้นว่าซั่นพี่น้อง จังใด ตบจังใดบาด เอา เอา เออ ตบ ตบ เอาจังใด ซูชิซี้น ใส่กระเทียมแล้ว เฮ็ดจังใดต่อ
วางใส่มือลูกค้า
บักพริก บักพริกเสียบเข้าไป ต้องกินเด้ อันนี้ตบแล้วบ่
ตบแม่
เออ ตบแบบใด
ลงเลยอ่ะ
ตบแบบใด
เห็นปล่อยตบแล้วตบบ่ลงเลย เอาจังซี่แล้วเนาะ
เอาแจ้งมือพี่น้อง เอาแจ้งมือ เออ เออ
สิกำมันเนื้อมันเข้มอยู่แล้ว
เออ ใส่ ใส่ ใส่บากก้อนซี้น นี่พี่น้อง จุแจ่วหวานนี่ จุวาซาบิ ใส่วาซาบิเจ้าอยู่ใส
เนี่ย เขาจะไปกิน เขาจะไปกิน อ๋อ เนี่ย เนี่ย
อ๋อ จังซี่ ใส่จังได จังซี่
อ่ะ เอาแจ่วราด
โอ้ มีแจ่วราดจังหน่อยบ่
บ้าบ่ อันนี้มันเชยเกินไป นี่เขาตั้งศอก
ตั้งศอก อ่ะ อ่ะ เอาพี่น้อง
แจ่วถอ
คือแจ่วสิบ่เฮีย
สิลงให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวนี้ สิลงยูทูบให้พุ่นเด้นี่นะ
ตัวแจ่วก่อนจังตั้ง
อ่ะพี่น้อง เอาจุเข้าไป
เปรี้ยวเอาศอก
กับน้องสามปอเฮา
โอ้ย บ่ได้
ใส่ล้างมือ ใส่ล้างมือ
มันสิย่อยง่ายก่อน เอาดึกเข้าไป โอ้ย ซูชิ ซูชิซี้น หน้าตาคุณนายญี่ปุ่น พี่น้องผม ฟิลได้ ทุกอย่างได้แซ่บบ่
เดี๋ยว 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 เจ๊ เจ๊ เจ๊
แซ่บ อันนี้เด้ อันนี้เด้
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอมันปั่นไง
ควายมันสิดีดมาพี่
ซาซิมิ ตั้งศอก
อ่ะ
ตั้งศอก โอ้ย เจ้า เจ้า เอ้ย ร้านนี้เป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง
เออ เอา ลุยเข้าไปครับ ยก มัว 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 สิ 2 นาทีล่ะ
เลย
เอาเลย